Sorry ass D J.
งั้นเราไม่ไปลึกเออไปเนี่ย ไม่ใช่แล้ว
เราง่วงอ่ะเรานอนเลยได้ปะ
เดี๋ยวเรา
เธอเวลาเธอเอากันอะเธอร้องเหมือนในหนัง
เอ้า
เราเหงา
หมดตัวไอ้
เราร้องเพลงให้ฟังเอาปะ
อีก็ได้
เราร้องเพลงจีนเลย เราร้องเพลงเพลงได้ปะ บัวลอย ใช่ปะ
ได้บอกอะไรเลย
มันขว้างระเบิดไฟเนี่ยตรงตรงบ้าน มีคนอยู่ข้างบนเขานี้นะ
ตรงนี้ตรงนี้ เพื่อนมาฟาร์มตรงนี้ยังไงเนี่ยไม่เห็นมันสรุปนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย ล่างมาดัน
เราว่าไง
เมเมเม
ตรงไหน เห็น
ปะ
นะอันนี้พูดเราพูดจากใจเลยเว้ยใครมันจะบ้าให้เพื่อนเพื่อนในตีในทีม
คนอะ
จาแบบสิบแปดบวกปะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
กดอะตัวดีเลยอะ
เพราะว่าเรา
เฮีย
มันอยู่ตรงไหนช่วย mark หน่อยได้ป่ะเพื่อน
ที่ตรงนั้นครับ
ไปตัวใกล้
เราไม่ยิงแล้วเธอยิงกันเลย
อะไรวะ กูขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจ
ก็พอดีแบบมีพรมมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ดอนมีคนบอกนะ
มาลี
โอ้
นี่อยู่ไง มือมันไปโดน
ไอ้ดอนอยู่ไกลอ่ะดูทรงแล้วกูกูน่ากูดูทรงกูดูกูดูทรงแล้วกูน่าจะแหกเฮ้ยไปด้วย
มีมีตัวอยู่ตรงผมมีตัวอยู่ตรงผม พี่ดอนพี่ดอนมันกำลังลงเขาไป
ไปด้วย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  ไปด้วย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 
ร้อยโดนพี่ดอนละ วิ่งลูกสองลูกแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ต้องโดนนะ
อ๋อ
โอเคดอน
อ๋อ
พี่ฉีกซ้ายนะ
ผมจะนี่นะ ได้เวลาทำเลยแล้ว
เอาเลยเหรอมาดิ
Mark the location. Mark the location.
โอเค
เรียบร้อยอารมณ์แตก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะตรงนั้นหลง
เหนื่อยอ่ะ หลงชอบพูดไป
ใช่ผมซ้ำไปตัวหนึ่ง
ดันมาแล้วดันมาแล้วดันมาแล้ว เอาไอ้เหี้ย เจ็บเจ็บ โอเค
มีสองอันเนี่ยตอนนี้
แบงค์
ฮะ
ทำให้กูน้ำใจควรใช้ให้ถูกคนมานี่
อ่าโอเคโอเค
Watch out!
เนาะไม่เห็นมี ไม่ใช่ แท็กซี่ที่รักอะเคยดูปะ
No.
นี่นี่
Mark the location.
เต็ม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 ที่เต็ม
ใจเย็นใจเย็นทุกคนค่อยๆเข้ามันมันเต็มตี้มันเต็มตี้
ข้างผมมีข้างผม
มันเต็มตี้
Watch out!
ในบ้านก็มีในบ้านก็มี
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ลงไปหาเพื่อน
ติดที่ว่ามันหมวกสามเจอ
อีเหี้ยตัวหลัง ใช่ลั่งยิ่งเราเพื่อน เดี๋ยวเราจะข้านขึ้นไปนะเพื่อนมันลากเราเร็วเพื่อน ไอ้เหี้ยกูหลุดเลย เอาอี